สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาติดตามเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มของบุญรอดเช่นเคยครับ กับบ่อคู่แฝดครับ สงสัยวันนี้จะได้ปิด บ่อคู่แฝดแน่นอนครับ ดินเหลือไม่เยอะเหลืออีกหน่อยเดียวฮะ หลังจากเราขอเจ้าของเขาขยายแล้ว จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูเสียเต้ยเก็บดีกว่า หมดครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ ดินช่วงนี้หายาก แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วนะ ดิน มีดินแบบไหนก็ต้องเอาแบบนั้นแหละครับ หน้าดินนี่ไม่ต้องพูดถึงหายากแล้ว ชาวนาเริ่มทำนากันหมดแล้วครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับนี่นะครับ ผมถึงบอกว่าทำงานนี่ จะได้น้ำได้เนื้อก็เพราะตอนช่วงเช้านี่นะฮะ ตอนบ่ายนี่ไม่ต้องพูดถึง นาฬิกาตั้งปลุกผู้รับเหมาไว้ฮะ ถึงเวลาก็ ตกมาทุกทีฮะ บ่ายมานี่ก็ตกเป็นประจำ เมื่อวานก็ตกนะ ตกประมาณบ่ายสอง นี่เช้ามานี่แดดออกครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสแดดออก บ่ายมานี่สงสัยจะเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราคอยติดตามมันเรื่อยๆฮะ จบบ่อนี้แล้ว เจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มจะไปไหนต่อ มีครับ มีที่ไปอยู่ครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามกันครับว่า จะไปขุดบ่อหรือจะไปทำอะไร แต่เรามีที่ไปอยู่นะฮะ เดี๋ยวคอยติดตามฮะ เอา ออกตัวไหวไหมนะ ทางชันๆจ้อๆฮะ ไหวอยู่แล้วครับ เพราะว่าพื้นล่างมันแข็ง ดินก็น่าจะ ประมาณอีก20เที่ยวครับ ก็จะหมดแล้วครับนี่ เหลืออยู่แค่นี้แหละ เหลืออยู่แค่นี้ฮะ เหลือเท่าที่เจ้าก้านยาวยืนนี่นะฮะ ผมกะไว้ว่าประมาณ20เที่ยวก็น่าจะหมดแล้วนะ ดูเสียเต้ยแต่ง slope ครับ โดยใช้ฟันขูดเอา บุงกีนี่หลวมอย่างหนักเลย ทนครับ อีกเดือนเดียว ก็จะได้ทำและบุงกี ดูผลงานของเสียเต้ยก่อน โอ้โหนี่ เอียงกันถึงด้านล่างเลยนะ ไม่ต้องกลัวพังฮะ นี่เอียงกันถึงด้านล่างเลยแนวขอบปากบ่อนี่ตรงดิ่งเลยโอ้โหอย่างเอาไม้บรรทัดขีดเอาไว้ ตื่นเช้ามาเห็นแดดแบบนี้ผมดีใจนะ แต่ถ้าตื่นขึ้นมาท้องฟ้าครึ้ม <laughs> รู้สึก จะไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าไหร่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าแดดออกอย่างเงี้ยโอ้ยังมีเวลาอีกเยอะ ก็ยังเช่นเคยครับผมยังพูดเหมือนเดิมครับทำงานหน้าฝนนี่ต้องทำใจ ดูเอาครับว่ามันคุ้มไม่คุ้ม ถ้าไม่คุ้มก็จอด อย่าไปเสี่ยงฮะ การสึกหรอมันเกิดขึ้นทุกครั้งที่การทำงานเกิดขึ้นนะฮะ ไม่ว่าแต่การสึกหรอเลยน้ำมันนี่ก็จะหมดไปฮะ ถ้าไม่คุ้มนะ ผมจะย้ายเจ้าก้านยาวไปทำงานอีกที่หนึ่งแต่ ผมมองดูแล้วสภาพมันน่าจะวิ่งได้นะ ฝนตกก็น่าจะวิ่งได้ฮะเดี๋ยวคอยไปดูเอาครับ ถ้าอธิบายตอนนี้ ก็คงจะไม่เข้าใจกัน รอไปดูหน้างานทีเดียวเลยฮะว่า จบจากบ่อแฝดนี่บุญรอดจะไป ขุดดินต่อที่ขุดเป็นยังไงวิ่งได้ไหมเดี๋ยวรอติดตามกันฮะ จบจากนี่ก็จะย้ายเลยฮะ ถือว่ายังไม่ชันมากนะ ถ้าบ่อไหนลึกๆอ่ะเวลาเก็บบ่อเนี่ยโอ้โหคนขับโดยมากจะเสียวนะ เพราะว่า หน้ามองก้มลงแล้วก็เงยขึ้นครับก้มลงเงยขึ้นแต่ ดูแบบนี้ผมว่ายังไม่เสียวเท่าไหร่ ต้องรอไปดูบ่อเก็บหน้าฝน ที่2 ไร่อ่ะโอ้โหไอ้นั่นลึก เวลาเก็บนี่ยังชันเลยฮะ ต้องรอตัวนู้นครับถึงจะเสียวดี นี่ไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่ฮะ ไปละ2 คัน คันที่3อาจารย์เหวียง คันที่4นี่น้องนัด5 6บักตอซูโม่ยังไม่มาเลย วิ่งก่อน4 คันครับเช้านี้ เร่งได้เร่งครับ หน้าฝนนี่ จะได้ น้ำได้เนื้อนี่ก็ช่วงเช้านี่แหละฮะ บ่ายมาฝนก็ตกเช่นเคยฮะ ไม่รู้ว่า อนาคตนี่จะหาบ่อดินแบบนี้ ได้อีกไหม บ่อประเภทที่ว่าติดกับทางเนี่ย หายากนะ โดยมากนี่จะให้ขุดอยู่ท้ายสวนมั่งกลางสวนมั่งหน้าสวนแบบเนี้ย ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกนะหายากฮะ เนี่ยแหละผมถึงบอกแต่ตอนมาเริ่มต้นเลยว่า อยากจะเก็บบ่อนี้เอาไว้หน้าฝน แต่มันจำเป็นครับก็เลยต้องขุดไปเรื่อยๆเอาแต่มันก็ยังมาถึงยันหน้าฝนได้เหมือนเดิมนะ ผมพยายามเอาที่อื่นก่อน บ่อนี้พยายามเก็บไว้ให้ถึงหน้าฝน เพราะว่ายังไงมันก็วิ่งได้ครับบ่อนี้ ด้านนู้นเป็นด้านที่ถนนเขาเข้าออกนะผมก็เลยทิ้งเบิร์มเอาไว้ให้กันพังครับด้านนู้น แต่ด้านเนี้ยมันเป็นที่ของตัวเองครับพังมาก็ไม่มีปัญหาแต่ด้านนู้นนะถ้าพังมาไม่ได้เลย ชาวบ้านเขาสัญจรเดี๋ยวเขาจะว่าเอาอีก ต้องกลับมาแก้อีกถ้าพังนะก็เลยทิ้งเบิร์ม ประมาณสัก50 เซนไว้ เบิร์มด้านล่างอีกชั้นหนึ่งฝั่งด้านนู้นนะ เดี๋ยวจะว่าอ้าวทำไมมีเบิร์มด้านเดียวด้านนู้นทำไม3ด้านทำไมถึงไม่มี ถึงจะเป็นดินดานแต่ก็เป็นดินดานล้วนนะฮะ บางเจ้าก็ว่าสวยดีว่างั้น แต่ประทานโทษนะ ฝนตกมานี่ไม่ต้องพูดถึง แทบจะยกเท้าขึ้นไม่ไหวฮะ ดินมันติดเท้าฮะ นี่มองดูอย่างนี้ ว่าเหลือไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าไปทำมานะก็ได้นะได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ผมกะไว้ว่าประมาณ20เที่ยวฮะ นี่ก็หมดไปแล้ว3ได้อยู่ครับ ได้แน่นอนเหลือ20เที่ยวนี่ได้แน่นอนนะ เจ้าของบ่อยิ้มเลยว่า ทันหน้าฝนพอดี ทีนี้แหละ ได้น้ำใช้แล้วฮะ ทีแรกผมปิดกั้นไว้ไม่ให้น้ำเข้าฮะ เสร็จแล้วทีนี้เปิดเลยเปิดให้น้ำเข้าเลยทีนี้ โอ้ ไม้จิ้มฟัน ยังไม่ไปไหนเลยยังอยู่ติด ใกล้ๆตัวตลอด ต้องเผื่อดินไว้สำหรับปิดปากบ่ออีกนะ <laughs> เผลอตักไปหมดตายเลย ไม่มีดินปิดปากบ่อขอบบ่อฝั่งนี้ อันนี้ผมก็พูดเซลไว้นะ ยังไงเสียเต้ยเขาก็ไม่ลืมนะครับคนขุด คนขับแม็คโครก็ต้องรู้อยู่แล้วจะปล่อยให้เว่งไว้ไม่ได้ฮะ เสียเลยอุตส่าห์ทำดีมาตลอด ไม่มีดินปิดปากบ่อนี่เสียเลยนะ ไปแล้วครับครบแล้ว4คันเช้านี้ บักต่อซูโม่กับ หัวหน้าวายนี่ยังไม่มา บ้านอยู่ไกลครับ มาสายตลอด อยู่ไกลอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวเป็นนั้นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อฮะจบบ่อคู่แฝดนี้ เจ้าก้านยาวจะไปไหนต่อ ฝนตกมาจะวิ่งได้เหมือนบ่อนี้หรือเปล่าคอยติดตามกันนะฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากเลยฮะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ